สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการหนังสือดีกับดีแปลนโดยแปลนปริทัศน์ผมหนุ่มประพลวงศาภักดีจากบริษัทแปลนปริทัศน์ที่ผลิตและจัดจำหน่ายหนังสือเรียน ตั้งแต่ระดับอนุบาล ประถม มัธยม และอุดมศึกษา ในคลิปนี้จะมาพูดถึง New Science Connection หนังสือเรียนและแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษา ใหม่ล่าสุดจากสิงคโปร์ บริษัทแปลนปริทัศน์ร่วมกับ MarshallCavendish ของสิงคโปร์ผลิตให้ตรงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองห้าห้าหนึ่ง ฉบับปรับปรุง สองห้าหกศูนย์ เนื้อหาสอดคล้องกับเกณฑ์การการชี้วัดของ สสวท จากครั้งที่แล้วนั้น รายการหนังสือดีกับดีแปลนได้แนะนำ New Mathematics Connection หนังสือเรียนและแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ภาคภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษาไปแล้วนะครับ บริษัทแปลนปริทัศน์นอกจากมีวิชาคณิตศาสตร์แล้วเรายังมีวิทยาศาสตร์ เราได้นำ Science Connection ทั้ง Textbook และ Workbook มาปรับปรุงด้วยการส่งหลักสูตร ไปให้ทางทีมงาน MarshallCavendish ของสิงคโปร์ ฮ่องกง และอินเดีย ร่วมกันผลิตเพื่อให้ใช้ในปีการศึกษา สองห้าหกสาม และที่พิเศษไปยิ่งกว่านั้นได้ดร.อุดมทิพราช ซึ่งมีความรู้ความชำนาญในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ และศึกษาศาสตร์ สาขาฟิสิกส์ ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ ภาควิชาฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มาเป็นที่ปรึกษาของ New Science Connection New Science Connection ในหนึ่งชั้นปี ใช้หนังสือเรียนหนึ่งเล่ม แบบฝึกหัดหนึ่งเล่ม ปรับปรุงโฉมใหม่ออกแบบมาสดใส สวยงาม กระดาษอาร์ตมันแบบนิตยสารต่างประเทศ รูปภาพประกอบมีทั้งเป็นการ์ตูน และภาพจริงที่พิถีพิถันเลือกสรรให้เหมาะกับวัยของผู้เรียน นอกจากจะมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับเกณฑ์การชี้วัดที่ทาง สสวท ได้กำหนดเอาไว้แล้วนั้น ในทุกๆชั้นปียังมีเทคโนโลยีสแตรนด์ เนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยี วิธีการคำนวณ เราได้นำมารวมเอาไว้ในบทสุดท้ายของ New Science Connection เด็กๆจะได้เริ่มเรียนรู้ปูพื้นฐานเรื่องนี้ตั้งแต่ประถมหนึ่ง รู้จักคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ซึ่งถือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับตอนนี้และในอนาคต ความใหม่ล่าสุดของ New Science Connection ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ โควิด สิบเก้า ซึ่งอยู่ใน New Science Connection Textbook Primary one Chapter one Our Body ในบทนี้นั้นมีเนื้อหาเกี่ยวกับร่างกาย เอ่ยถึงสุขลักษณะอนามัย การรักษาความสะอาด ในเนื้อหามีโรคมือ เท้า ปาก Hand Foot and Mouth Disease และไข้หวัดนก เอช วัน เอ็น วัน ที่มีอาการและสาเหตุมาจากเชื้อไวรัส ซึ่งสามารถป้องกันได้ด้วยการล้างมือเช่นเดียวกับเชื้อไวรัสโคโรนา ครูอาจารย์และโรงเรียนใดที่มีความสนใจใน New Science Connection สามารถติดต่อเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขายของบริษัท โทร ศูนย์สอง สองเจ็ดเจ็ด สอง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  ต่อ สองสองหนึ่ง ถึง สองสองสี่ หรือติดต่อได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Official Line ไทยบุ๊คแฟร์ ดอท คอม YouTube Channel ทุกๆช่องทางค้นหาคำว่าแปลนปริทัศน์ อย่าลืมนะครับ ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ๆ และยังเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานแปลนปริทัศน์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ